ก่อสร้างหลวงปู่ทวด หรือว่า พระครูกิตติวิหาร
จังหวัดร้อยเอ็ด วัดใหม่ทุ่งนาหลวง วางศิลาฤกษ์รูปเหมือนหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9:39 นาที นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์รูปเหมือนหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ที่วัดใหม่ทุ่งนาหลวง ตำบลรอบเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพวชิรคุณาธาน เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าอาวาสวัดบ้านเปลือยใหญ่ พระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อม วัดท่าสะแบง พระมหาธนพล กตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดใหม่ทุ่งนาหลวง พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ หัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี เจ้าอาวาสวัดใหม่ทุ่งนาหลวง ในอดีตท่านเคยไปจำพรรษาที่วัด ซึ่งเป็นสถานที่ละสังขารของหลวงปู่ทวดที่รัฐเปรักประเทศมาเลเซีย ท่านได้นำรูปปั้นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่จากประเทศไทยไปประดิษฐานไว้ที่นั่น มีชาวพุทธหลั่งไหลและเวียนไปสักการะกราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมาก เพราะศรัทธาเชื่อมั่นในบารมีของหลวงปู่ว่า ถ้าได้มากราบไหว้สักการะจะแคล้วคลาด เจ้าอาวาสวัดใหม่ทุ่งนาหลวง ได้ปรึกษาหารือกับคณะกรรมการวัด พระมหาเถระ เห็นสมควรสร้างรูปเหมือนของหลวงปู่ทวดขึ้น กำหนดขนาดหน้าตักกว้าง 12.99 เมตร สูง 19 เมตร นับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดร้อยเอ็ด งบประมาณการก่อสร้างไม่น้อยกว่า 30 ล้านบาท ภายใต้การควบคุมดูแลของวิศวกรผู้มีความเชี่ยวชาญ ซึ่งการเริ่มต้นที่จะสร้างรูปเหมือนองค์หลวงปู่ทวดในขณะนี้ ได้มีคุณแม่นิตยาธรรมเกิดทรัพย์จากกรุงเทพมหานคร ได้บริจาคปัจจัยจำนวน 1,000,999 บาท เพื่อเป็นทุนเริ่มต้นในการก่อสร้าง